มาถึงรายงานพิเศษเอกลักษณ์วิถีไทยกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมิที่นี่มีประเพณีหนึ่งนะครับน่าสนใจมากชื่อว่าตักบาตรข้าวโป่งบุญเดือน3ซึ่งเป็นการเตรียมเรื่องของข้าวโป่งเอาไปให้กับบรรดาญาติๆนะฮะลูกหลานนะครับในพื้นที่เป็นของฝากหลังจากกลับมาทำบุญที่บ้านเกิดในจังหวัดชัยภูมิครับไปเชิญชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพของชาวบ้านนนเคราะห์ตำบลบ้านขาม อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม สวมผ้าไทยนุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้น ตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ เป็นระยะทางยาวกว่า 7 กิโลเมตร ในเทศกาลบุญประเพณีบุญเดือน 3 โดยทุกคนที่ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวโป่ง จะนุ่งผ้าถุงหรือผ้าสิ้นผ้าพื้นเมือง ในพิธีตักบาตรข้าวโป่ง ซึ่งชาวบ้านนนเคราะห์ทั้ง 3 หมู่บ้าน ได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลบุญประเพณีบุญเดือน 3 ซึ่งบรรพบุรุษได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยชายหญิงผู้เฒ่าผู้แก่ทุกเพศทุกวัยของหมู่บ้านแห่งนี้ จะสวมชุดผ้าไทยที่สวยงาม สุภาพเรียบร้อย และไม่นุ่งสั้น มารอตักบาตรพระกันแทบทุกหลังคาเรือนค่ะ
เฮ็ดบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมีข้าวโป่งครับมีข้าวโป่งนี่ข้าวโป่งนี่คือบ้านเฮาเฮ็ดประจำทุกปีอยู่แล้วล่ะพวกเฮาพากันใส่ ไอ้ผ้าสลงนี่ครับก็คือ เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นประเพณีไทยตั้งแต่เก่าแต่ก่อนครับเพราะว่าตั้งแต่ก่อนนี่พากันใส่ผ้าสลงใส่สิ้นไหมแล้วเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมนั่นก็ค่อยๆห่างออกไป
โดยชาวบ้านทั้ง3หมู่บ้านนี้ซึ่งมีมากกว่า 800 ครอบครัว จะทำข้าวโป่ง ซึ่งทำมาจากข้าวเหนียวนำมาแช่น้ำ หรือที่ชาวอีสานเรียกว่าการหม่าข้าว ก่อนจะนำมานึ่งให้สุก แล้วนำมาผสมกับน้ำตาล งา กะทิ ไข่แดง ไข่ขาว และน้ำมันพืช จากนั้นนำมาตำด้วยครกกระเดื่องแบบโบราณ และจะมีการขอแรงเพื่อนบ้านมาปั้นเป็นแผ่นกลมๆ แล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ก่อนจะนำมาเก็บมัดรวมกันไว้และนำข้าวโป่งย่างไฟอ่อนๆในเตาถ่านในแต่ละบ้าน เพื่อเตรียมถวายพระและเป็นของฝากลูกหลานที่กลับมาในช่วงเทศกาลต่างๆ
แล้วก็ก่อนที่ฮอดบุญเดือนสาม ก็ที่เฮ็ดอันนี้ไว้ พอฮอดบุญเดือนสามก็ที่ได้ข้าวโป่งนี่ไป ต้อนรับแขกที่มาเอาบุญ ประเพณีบุญเดือนสามครับ
ส่วนข้าวโป่งส่วนหนึ่งทุกครอบครัวจะตำไว้รอและเป็นของฝากไว้ให้ และส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เปรียบเสมือนให้ลูกหลานมีความเจริญก้าวหน้าเหมือนกับข้าวโป่งที่ผ่านการย่างไฟอ่อนๆ หรือผ่านการทอด เป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ที่มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลไม่ให้สูญหาย รวมทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน ให้คงอยู่ตลอดไป ศูนย์ข่าวภูมิภาคททบ 5 นครราชสีมา รายงาน
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะก็หลายคนนะคะ